สวัสดีครับวิถีคนเมืองเหนือนะครับเนาะ คลิปต่อเนื่องนะครับ <laughs> หลังจากที่เราไป ตอนแห่กันมานะครับ กับน้องๆในทีมงานเขานะครับทีมงานมทวเขานะครับ เอ้ยนี่ปอสีเขาก็ กำลังไส้นะครับ ขอเก็ตเนาะหัวหน้าเนาะ
โอเค
ครับ ส่วนมากเป็นปลานิ้นนะครับเพราะว่าบอข้างๆเนี่ยที่เขาไป ตอนเนี่ยเพื่อจะเลี้ยงปลานิ้นนี่เนาะ เสียว่าหันน้ำท่วมกันเนาะ <laughs> แต่ใส่ตัวใหญ่ๆนี่เขาเอาไปละครับ แต่มาเขาได้มาว่าอีกก็ถือว่าโอเคอยู่ ทอดตัวเอาส้าตัวนะครับ อ้าวเดี๋ยวเขาเคาะเก็ตกันกำก่อนนะครับ ตัวน้อยนี้เขาจะเอาไปแหนบเนาะ เขาถา แหนบปลานิ้นน้อยนะครับ อ้าว
ปัดไปเอ้ยหามาข้ามา
<laughs> ข้ามาตัวสักฝ่ามือเนาะ
เฮ้ย
เป็นไงวันหลังกัน นี่เขาไปใครไปจ้าอะไรเขาหน่อยจ้าไอหมูแว่ๆนะกันเนาะ หมูแว่ๆหมูนี่เขา
มันกระซังนี่ไง
หมูเครื่องกี้เขาหมูนี้เครื่องกี้เขาหากินตามธรรมชาตินะครับ โอเค อ้าวมาดูเมนูแรกนะครับ เขาจะส้ากันนี่ น้องบิ๊กเขาจะคว้าเอาหัวออกกันนะครับ เดี๋ยวหัวเขาจะไปต้มขมนะครับเนี่ยขี้มันนะครับในส่วนท่านเดี๋ยวเขาจะไปทอดไปซอยเนาะ <coughs> สดๆเลยวันนี้นะครับ อาจจะตัวน้อยไปน้อยแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับหมาย ขุดบ่อหล่อปลาเนาะ ปลาธรรมชาติเขานะครับไม่ได้เลี้ยงอาหารนะครับเนี่ย สดๆเลยนะครับ เดี๋ยว น้องบ่าวเขาซอยกำนะครับ อ้าวระหว่างที่เขารอ เชฟบิ๊กเนาะกำลังซอยป่าที่จะส้าอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาล้างสามเมนูต่อไปเลยอันนี้อย่างก็หัวหน้า
ฮะ
แหนบเนาะนี่เขาแหนบเนาะ
แหนบแหนบ
ใส่อย่างไปเพิ่มนี่
เกลือ พริก
เกลือ
หอม แล้วจะไข่
จะไข่ พริกเขาใจเป็นพริกแดงเขาเนี่ยเนาะ
พริกได้เลย
โอ้ นี่นะครับ สูตรแหนบเขาแบบแหนบ ป่าน้อยนะครับ
พื้นเมือง
แบบลิงลัดเขาเนาะแบบของกินเมืองบ้านเขานะครับ
วันทุกคอ ข้างกะปิ ใจเย็น
เพิ่มขมิ้นน้องกินเนาะ
มิน โอ้นะ
ว่าแล้วเด้อเมนูต่อไปจะเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ด
ผาด
โอ้โหสุดยอดวันนี้
เด้อ
เดี๋ยวขออนุญาตให้หัวหน้าโคกกันนะครับเด้อวันนี้ดูกันยาวๆเนาะครับนอกมีหลายเมนูขนาดเลย ครับ กินอิ่มหนักกันสำน้ำอิ่ม <laughs> น้ำสำล้านกันเนาะ นี่ครับ หมู่เขาก็อยู่กินกันเอี้ยนครับอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องเนาะ หากินด้วยกันมันแรงไม้กับซอกกับข้าวกับปลากินกันนะครับ
เนี่ยบอกนี้เอาครับ
ก็ตามวิถีเอาเนาะ <laughs> นี่ก็จะเป็นในส่วนของ หัวปลานะครับที่เราซอยส้าตะกี้เนาะเดี๋ยวเราจะเอาหัวปลาไปต้ม เราก็จะใส่ ขี้ป่าไปด้วยนะครับขี้ป่าในห้องบริใส่นักเด้อมันจะขมลงไปเนาะ ขี้ป่าเนี่ยคือแบบจะได้มัน บ่อนี่เป็นบ่อธรรมชาตินะครับ มันก็ ขี้ป่านี่กินได้หมดเลยนะครับ มื้อนี้เขาจะเอาไปทอดก็ว่าอย่างฮุนเดอร์เดี๋ยวก็ว่ากันทำกำนอ โอเคนะครับ อ๋อต่อไปใส่กะปินะครับสูตรแหนบปลาเขาเนาะ ใส่กะปิ ผงชูรสเลยเนาะ
ลดเลยลวดเลย
อ๋ออูมามิเขา
ไม่ใช่นั่งนะ
แล้วปอบปิ๊กกันเหรอเนี่ย มีเขียนเล่าหนักแบบว่า
ก็หาใส่อย่างกะล้ำนี่เลย
ใส่กัน ได้นิดนึงใส่น้อย
จากนั้นใส่
ซอส
ซีอิ๊วขาวสุดหนึ่ง ได้แหมสูตรแล้วเด้อวันนี้นะ อ้าวเดี๋ยวให้ต้มหัวปลานะครับ ตั้งน้ำให้เดือดเนาะ ใส่ตะไคร้นะครับตะไคร้เนาะเอาส่วนนี้สุดง่ายๆเลยนะครับ อ้าวต่อไปก็จะเป็น เกลือป่นนะครับ ใส่ลงไปต้มในน้ำเดือดเลย สูตรนี้สุกง่ายๆนะครับเนี่ย เราจะต้มหัวปลาขมเนาะต้มขมหัวปลา ครับจากนั้นผมจะใส่ข่า ใส่ข่าลงไปเนาะ ต้มเอา เพื่อดับคาวนะครับเนี่ย โอเค จากนั้นผมจะใส่หัวปลาลงไปเลยนะครับหัวปลาพร้อมไส้เนาะ ไส้มันนี่ถ้าเป็นปลาที่ว่าเป็นเลี้ยงบ่อเลี้ยงอย่างนี้ก็ บ่ค่อยดีกินนะเพราะว่าอย่าง มันจะกินอาหารเนาะแต่นี่มันเป็นปลาบ่อธรรมชาตินะครับสามารถใส่ได้เลยนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ
สตอมัน
ต้องค้นเนาะกับนี้เนาะเดี๋ยวเราก็ไปดูขั้นตอนต่อไปแหมกำนะครับเดี๋ยวมีการขั้นตอนการปรุงรสแหมกำนะครับ ระหว่างที่เรารอน้ำต้มปลาให้เดือดนะครับเราก็จะ ผสมเนาะเอาส่วนผสมที่หัวหน้าดิเขา โคกตะกี้นะครับไปโคกกับตัวปลานะครับจากนั้นเราก็จะห่อเนาะ หัวหน้าดิว่าจะห่อละ
ตัวเลี้ยงก่อน เดี๋ยว
แกอิ่มได้หอมขนาดไหน
แบ่งป้อมมาก่อน
เด็ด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 
แบ่ง
เห็นเลย เนี่ยน่ากินขนาด
ป้อมประการ
โอ้ปุ่นได้อย่างมาน่ะ
ครับวันนี้นะครับวันนี้ก็ได้ปลาสลัดครับ ปลามียัง
โอ้จัดเลี้ยงน่ากินกันนัดเด้อหัวหน้าเขานะ
ได้นะ
มนต์ดีว่ะ อ้าวนะครับโอ้นำเสนอขนาดเด้อนำเสนอขนาดเด้อครับนี่
ห่อห่อง่ายห่อง่าย
บรรจงให้วิถีคนเมืองเหนือเลย ตามวิถีเขานะครับนอกหาอยู่หากินกันนะครับ โอ้โห จะหั่นเขาก็ ห่อเลยนะครับ ห่อ ของกินบ้านเฮานะครับโอ้มันถึงอยู่บ้านเฮานะครับถึงม่วนใจกันเนาะวันละ เสาะปูเสาะปลามานะแรงมากอะ มันเนี่ยกับข้าวกับปลากินกันเนี่ยมันถึงโอ้มีความสุขนะ เดี๋ยวหัวหน้าพับก่อน นี่วิธีพับก็ง่ายๆนะครับ ทำเหมือนสี่เหลี่ยมนะ โอเค จะประเดี๋ยวแตะ อ่ะเดี๋ยวเอาไปย่างเนาะห่อเรียบร้อยละ
อ๋อสเด็จ
ลากพี่ปลาเนี่ยเลยเนาะ
นะครับ วางที่ผมเขาเนี่ยกับข้าวกับปลา ก้อมก็ ไปซ่อนมาวะครับนี่ ดู พอได้ปลาครับปลาสะเด็ดปลาน้อยหลายขนาดนะครับเนี่ย เด็ดแตะแตะ <laughs> ตามวิถีบ้านเฮานะครับเนาะ เนี่ยเสาะว่าหากินกัน อย่างนั้นเขาก็ประหยัดไปละขาบสองขาบนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อ จีนซื้อหมูยังนะครับ นี่นะครับอ้าวเดี๋ยวเราไปดูเมนูเขาเนาะ อ้าวใจหั่นเขาก็
ไปวิธีเนี่ย
ตั้งไฟเนาะ ใจทานนะครับ ดังทานให้แดงเลยนะครับบดีแห้งเกินไปเนี่ยรู้สึกว่าจะแห้งเกินไปหน่อยนะครับเขาก็เอาแหนบป่าเขาที่เขาห่อตะกี้เนาะ ลงไปวางเลยโอ้โห
แห้งลำ
เตานี้ล่ะ เตานี้เป็น ต้มหัวปลาเขานะครับเดี๋ยวรอปรุงรสกำรอน้ำเดือดกำนะครับ
รุนแรงลำไป
เดี๋ยวผมจะปรุงรสล้ำๆให้ดูนะครับเนาะ วันนี้ก็ดูกันยาวๆนะครับบางเตืออาจจะแบบ คือเมนูนี้เขามีหลายอย่างนะครับเจอกันพ่อกันก้อยกันไปนะครับ อ๋อมันสูงล่ำอะไรล่ะอะไร
แห้งละไฟแห้งลำ
โอเค
เดี๋ยวจะจิ้ง
<laughs> โอเคนะครับ อ้าวนะครับตอนนี้เขาจะโซะเนาะโซะ ซาวนะครับ นี่ครับวิธีเป็นจะ ผงชูรสใส่ก่อนนะครับ หอมมะนาวขนาด ใส่เกลือนะครับ
นี่
จะเอาทอดก็หู ต้มก็บ่ทอดก็ได้แล้วแต่ต้มหัวปลาก็มีให้แล้วแต่กี้ลืมซอยต้นซะหน่อยนะ ต่อไปใส่ พริกลาบสำเร็จเนาะพริกลาบสำเร็จนี่กาแม่นวลจันทร์นะครับแม่จันนวลเนาะ <laughs> โฆษณามันแต่อีแม่ได้หันของโอ้บัลลานี่มันอู้ดีล้ำไปเนาะ จะได้มาเป็นสปอนเซอร์ให้ลูกให้หลานจิม <laughs> นะครับ อ้าวเขาก็กลนกันก่อน ง่ายๆนะครับคือสูตรส้าป่านี่มัน
ได้เปล่าเนาะ เล่นอยู่ห้องสวยๆ เปล่าครับ
จากนั้นนะครับเราก็จะใส่ มะนาวนะครับมะนาวนี่สำคัญสุดเนาะ ขาดนี่ไม่ได้เลยเด้อพี่ไอ้ครับ ส้าปลานิ้นปอกน้ำลายไอ้ปุ๊มด
อาบิ๊กเจ็บ เจ็บอ่ะ
เนี่ยมัน
ใส่โอ้จากนั้นก็ ใส่
ผัก
ผักเครื่องเคียงกันครับมีหอมขาวหอมขาวบ่มีกะ มี ตะไคร้แล้วก็หอมแดงเนาะแล้วก็ ผักไผ่หอมด้วนเขานะครับ
เปิ้นปั่นฮ้อนจะได้ก่อนลืมหมดแล้ว
ผักไผ่หอมด้วนอยู่พี่เหรอ โอ้โห แต่สูตรนี้เขามาใส่ข้าวคั่วเนาะ
เป็นสตางค์
ใส่ครับ
ติด
ใส่
เลย
ใส่มักกับใส่
สัพพี
นี่
ปัจจยโนจัตตโลธรรมา
ต่อไปใส่ผักป้อมไม่หอมเนาะ ผักป้อมไม่หอมเนาะ ครับได้
นะครับไปบวช
อ้าวโอ้เป็นอันเซพิธีนะครับเดี๋ยวผมชิมให้พอกันเนาะ
อ้าวว่าตามนี่เอาขันมาล่อ มันประวัติด้วยเอาขันมาล่อไอ้นี่
โอ้ เด็ดก่อนนะครับ
สัพพีติโยสัพโพทียีนั่นแหละนี่อะไรนะสัพพีติโยสัพโพทียีเอาอยู่โนสุขังพลัง
ซึ่งอ่ะ เฮ้ยไปเอาตีหลังโลกไอ้เน็ตไอ้
เป็นไง มองก่อนผ่านละ
ติดขนาดนั้นโลกนะ
พอแล้วนั่นติดปากกันเลย ล้ำขนาดนั้น
อ้าวก็ไปเอาวัด
แล้วมานะเต้ อ่ะจิ้มมา เดี๋ยวจิ้มเนาะ
เจ้าของไม่ต้อง
ตัวลองจิ้มแล้วได้แล้วกัน
แน่นอนละ
มองแล้วครับเนาะโอ้สูตรนี้
ไอ้
ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปเนาะสำหรับส้าป่าเขาก็
ถึงว่าเนาะ
ลุล่วงมาด้วยดีละ
ป่าโดนอย่างเนี้ย
อ้าวแต่พูดอย่างมั่วควันกุมัน
ก็หมด
อ้าวเขาหันมาตั้งต้มหัวปลาเขานะครับ นี่ครับผมจะใส่พริกลาบนะครับ พริกลาบเขา เพื่อปรุงรสนะครับ
แหม
สุดยอดเลยพริกลาบนี่
กูลืมหมดไหน
เดี๋ยวผมภาพ
ไอ้ลืมหมดนี่หว่า
มันจะขมๆเหมาะๆนะครับ ต้องใส่เดือดเถอะนะครับเดี๋ยวกว่าจะเผ็ดเนาะ
ไอ้จำได้ว่า จะเอาสู้ไป
มันจะปีนนะมันจะปีนปั๊มนะ
ตีจะปีนนั่นตีจะโฮมมันไผ่
หอมมันครับปีไอ้
ไผ่กัน มาเลย
เดี๋ยวผมจิ้มมาก่อนเนาะ
มาถึงนี้ปุ๊บ สะบัดเลยว้านะมันจะมาหาแฟน
มันขม
อันนั้นโฮมมันไปโฮมมานี่เอาโป๊ะนี่เนอะ
ขมหวานนะนั่น เดี๋ยวผมจิ้มมาพร้อมกันนะครับ
โป๊ะนี่ก่อน
อาจจะบัฒนัดนะครับเนาะ
เป็นไปหลอกวันแหมหลอกก็ขึ้นมาแล้วนี่
ครับ
ไปปาดนี่หน่อย
เป่าให้น้อยนะครับ ผ่านครับ แต่ลืมเขาลืมใส่อย่างก็ อูมามิเขานะครับถ้าใส่อูมามิไปนี่มันจะหวานมากเลย มันจะหวานมากเนาะคือแบบได้รสชาติแบบว่ากลมกล่อมนะครับ โอเค ผมขอเติมนี่ไปให้หน่อยก่อน เหมาะดีเฮ้ย พริกลาบเด้อพริกลาบสำเร็จเขา จะได้เลยนะครับ
เลย นี่อะไร
โอเคเดี๋ยวเติมผงชูรสให้หน่อยนะครับ อ้าวจะห้ามผมจะใส่ ผงปรุงรสเขานะครับ
3 วันเนี่ย
ที่ขาดไปได้นอ เพื่อความนัวนะครับ ใส่ลงไป โอเค จิ้มหอมกำแล้ว ผ่านครับเมนูนี้ อ้าว เดี๋ยวเราก็ไปรอเมนูแหนบแฮมกำนะครับโอ้วันนี้ของกินล้ำๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ตามตีงามๆหน่อย
มันเป็นยังบ้านเฮาลูกทุ่งลูกทุ่ง เสียดายไม่ได้อยู่กินตัวเนาะโอ้พอดี มาปางอะโทรมาละมีลูกน้อยธรรมดาโอ้โหเป็นไงครับโอ้มีน้ำด้วยแหละ
ว้าหาด
เอามาแต่ว่านี่เราติดเป็นลูกมาแต่
มีน้ำเลย
โอ้
ว่า
โหเจ้าประเด็นเลย
กูให้กิน
นี่อะไรครับนี่
อันนี้เบอร์ใครนี่
เอาใส่นี่กะ
ใส่จาน
อ้าว
065438
อ๋อจานมีหั่นแล้วเนาะ
7123
เบอร์ใครบ้าง
เป็นไง หอมเลยหัวหน้าได้
ต้องลองจิ้มพอก่อนเนาะ
ไก่
ออกมา
ดูประมาณ
หัวหน้าจิ้มไอ้พอกำบ่
หลอกขาบวันนี้หลอกขาบละ
ก็ให้ไอ้จิ้ม
ไอ้จิ้มไปก่อน
อ๋อได้กะ
น้อยก็ได้อร่อย
บิ๊กนี่อึด
กินได้ถึงก้างเลยแน่
กินได้ตึงกลางครับกินได้ตึงกลางครับผม
ได้กินอาหารแล้วกี่วันอ่ะ3-5 วันก็ อาหาร
นี่นะครับ
เป็นเบอร์มึงเอากัน
เป่าให้หน่อยเนาะ
เบอร์ลูก ฮัลโหลครับ
กลมกล่อมรสชาติ
นี่เบอร์ไหนครับ
ผ่านมากเลยน้องเบา
สุดยอดครับสูตรนี้
เจ้าไปเลยครับพีบีไอ
ซานอุ้มเหรอ
ช่วยกันติดตามด้วยนะครับ
โทรหาเจ้า
นี่เลยช่วยกันติดตาม
มันใจมันขึ้นมานี่ผม
ครับวันนี้น้องขอฝากวิถีเขานะครับน้องพอดีก็ไปได้ไปกินข้าวกินปลากับน้องบาขอพอดี ลูกสาวก็โทรมาละนะ จะได้ผมขอฝากวิถีด้วยนะครับเนาะวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ